ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ เครื่องจับเท็จ เด็ดปีกอาชญากร ปลิดชีพน้องชมพู่ อีกประเด็นที่น่าสนใจกับคดีน้องชมพู่ คือการนำตัวสองคนดังแห่งบ้านกกอก ลุงพลและป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ จากมหากาพย์คดีฆาตกรรม แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เครื่องมือที่ว่านี้มีรูปแบบการทำงานอย่างไร มีประสิทธิภาพจับโกหกได้จริงหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ แปด มกราคม รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการ คณะอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิต ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ ข่าวค้นคนข่าว ถึงขั้นตอนสำคัญของการไขคดีของน้องชมพู่ว่า เครื่องจับเท็จ หรือที่เรียกกันว่า โพลีกราฟ เป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้บันทึกสัญญาณที่ส่งจากตัวรับสัญญาณหรือเซ็นเซอร์จากร่างกายเพื่อส่งต่อไปยังกราฟคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีการบันทึกการหายใจ การเต้นของชีพจร ความดันโลหิต และการขยายตัวของปอด ก่อนหน้านี้มีการนำเครื่องจับเท็จมาใช้ภายในสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งเครื่อง แต่ปัจจุบันยังไม่มีการระบุว่ามีจำนวนเครื่องและการนำไปใช้ในพื้นที่ใดบ้าง สำหรับการทำงานของเครื่องจับเท็จ เป็นการนำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ และเทคนิคทางจิตวิทยามาใช้ควบคู่กัน โดยจะมีการวางตัวรับสัญญาณไว้บนร่างกายประมาณ สี่สิบหก จุด ซึ่งเป็นการจับการเคลื่อนไหวและการขยับเขยื้อนทั้งหมดของผู้เข้ารับการทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ความถี่ของการหายใจเข้าออก เหงื่อที่ออกตามจุดต่างๆของร่างกาย สีหน้าและแววตา และกริยาพิรุธอื่นๆ เช่น การกัดลิ้น กระดิกเท้า จิกเล็บ เป็นต้น รวมถึงมีการบันทึกเสียงและวิดีโอ เพื่อเป็นหลักฐานอีกด้วย อาจารย์กฤษณพงศ์บอกอีกว่าการสอบสวนผ่านเครื่องจับเท็จ จนทำให้สามารถไขคดีได้ในที่สุดนั้น นั่นคือคดีสะเทือนขวัญคนไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กรณีที่นายเสริม สาครราช ฆ่าหันศพ แฟนสาวรุ่นพี่ นางสาวเจนจิรา พลอยองุ่นศรี และอีกหนึ่งคดี คือคดีแท็กซี่กำมะลอ นายสมพงษ์เลือดทหารที่โกหกว่าตนเองเก็บเงินและทรัพย์สินได้นับสิบล้านบาท แต่สุดท้ายคนร้ายทั้งสองคดี ก็มาจนมุมจากนักสืบที่ชื่อว่าเครื่องจับเท็จ แต่สำหรับคดีน้องชมพู่ การจะใช้เครื่องจับเท็จให้ได้ผลสำเร็จมากที่สุด ควรจะนำตัวผู้ต้องหาเข้ารับการสอบสวนผ่านเครื่องจับเท็จทันทีหลังเกิดเหตุ หรือเมื่อลงมือกระทำกับน้องชมพู่ เพื่อที่จะได้มีเวลาในการเตรียมตัว หรือหาข้อมูลมาเบี่ยงเบนประเด็นไม่ทัน ซึ่งจะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถจับพิรุธที่เกิดขึ้นจากตัวผู้ต้องหาได้ไม่ยาก แม้เครื่องจับเท็จมีส่วนสำคัญในการจับพิรุธพฤติกรรมจากคนร้าย ไม่ต่างจากหลักฐานอย่างกล้องวงจรปิดหรือพยานบุคคล แต่ในทางการพิจารณาของศาลนั้น ข้อมูลจากเครื่องจับเท็จก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการพิจารณาคดีเท่านั้น และสิ่งที่สำคัญก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรที่จะมีการพัฒนาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องจับเท็จให้มากขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะการให้เจ้าหน้าที่ผ่านการอบรมด้านนี้โดยตรง
ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของทนายโนบิ ที่ชื่อ Facebook ว่าโนบิตะลอเยอร์ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับ โดยเป็นความคืบหน้าล่าสุดดังนี้ ใจเย็นๆกันนะครับทุกคนอย่าไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ครับ ลุงพลกับป้ายังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ คนแรกบอกว่า ยูทูบเบอร์บางคนไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายก็เลยเอากฎตาสีตาสามาใช้ ตำรวจเขาไม่ได้จับซะหน่อยทำเป็นกระต่ายตื่นตูมทำเป็นบ่าวที่รักและซื่อสัตย์ต่อเจ้านายจริงๆนิ่มแท้ๆคนถัดมานะครับบอกว่า สมองใช่ไหมคะที่นิ่มนิ่มไม่พอ จุดๆๆด้วยถัดมานะครับบอกว่าพวกเขา กลัวไม่มีรายได้จากการทำข่าวลุงพลเลยทำตัว ว่ารักลุงพลไม่งั้น เอฟ ซี ที่เขารักลุงพลจะไม่ติดตามไง ถัดมานะครับบอกว่า เป็นคนดีบริสุทธิ์จะกลัวอะไรหากไม่ทำไม่สมรู้ร่วมคิดปกปิดข้อมูล คดีน่ะไม่ต้องกลัว และขอตำหนิยูทูบเบอร์ที่ติดตามไปนะให้อยู่ในกรอบด้วย ไม่ใช่ใช้อารมณ์มาเหนือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พนักงานอย่าแสดงการกระทำอันน่าละอาย แด่คนทั้งโลกที่ได้เห็นถัดมานะครับบอกว่า ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยากไปอีกนะคะ ถ้ายืนยันว่าบริสุทธิ์จะกลัวอะไรล่ะคะขอบคุณทนายโนบิที่แจ้งความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างใจเย็นค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นผู้คอยฟังข่าวที่ดีรอค่ะรอถัดมานะครับบอกว่า ถ้าจะจับก็น่าจะบอกกันตรงๆและเหตุผลไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วมาทำแบบนี้จับเพราะมีหลักฐานอะไรถัดมานะครับบอกว่าทำตัวน่าเกลียดมากมีจอดรถขวางด้วย ถัดมานะครับบอกว่ามองอย่างเป็นกลางอย่าเอาความเกลียดชังสนุกปากลากคนคนหนึ่งเข้าคุกเพราะเรานั้นไม่รู้ว่าเขา ทำหรือไม่ทำเลยค่ะ สงสารลูก สงสารครอบครัวเขาบ้าง ถ้าเขาผิดวันหนึ่งเขาก็จะได้รับกรรม ถ้าเขาไม่ผิด พวกคุณใช้ความเกลียดชังลากเขาเข้าคุก มันจะทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละ บาปเพียงแค่ความสะใจ ถัดมานะครับบอกว่า ขนาดทนายรัชพลยังขวางทางรถตำรวจเลย นี่แหละคนดีของสังคมและมาด้วยใจจริงค่ะ ไม่เหมือนคนอื่นๆ พอไม่ได้ดั่งใจเขา ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าหวยออกเป็นของลุงทำนะ หรือสมรู้ร่วมคิด คงจะเงิบทั้งประเทศน่ะ ให้ตำรวจทำหน้าที่ต่อไปค่ะ จับคนร้ายให้ได้ อย่าให้ลอยนวล ตำรวจสู้ๆนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ จากเพจดังทางเฟซบุ๊กเพจหนึ่ง อ่ะอ่ะมาวันนี้ อีฉันจะขอแฉ ขอเข้ามาวิเคราะห์เรื่อง ดาราดังชายทำไมถึงโดนเรียกเข้าห้องจับเท็จ หากพวกคุณยังจำกันได้ ช่วงที่เจอร่างของน้องชมพู่ แฮชแท็กสภาพศพของน้องมีการตัดผมงั้นแสดงว่าคนที่ตัดผมของน้องชมพู่คนคนนั้นต้องเชื่อเรื่องมนต์ดำไสยศาสตร์อย่างแน่นอน แล้วบวกเหมาะเจาะที่ตำรวจเขาหาเส้นขนเส้นผมแม้กระทั่งขนหมาตำรวจก็ยังเอา แฮชแท็กช่วงนั้นต้องตรวจ DNA ของเส้นขนและรอยนิ้วมือเพื่อเอาไปประกอบหลักฐานหาตัวคนร้ายใครคือคนฆ่าน้องชมพู่ แล้วต่อมาดาราดังชายก็ได้ปลงผมโกนหัวโกนคิ้วหมด อ้างว่าทำทุกๆปีเพื่อที่จะล้างซวย แต่ถ้าหากคนที่ชอบคิดต่างก็จะมองอีกแบบว่าหลีกเลี่ยงการตรวจเจอ DNA และอีกเรื่องหนึ่งที่ตำรวจไปค้นในรถหา DNA ในรถดาราชายคนดังตอนนั้นเพราะน้องชมพู่ชอบไปไหนมาไหนกับดาราชายคนดัง และดาราหญิงคนดัง แถมดาราชายคนดังออกอาการกลัวเรื่องตรวจเจอ DNA โดยอ้างว่าน้องชมพู่เคยอ้วกใส่ในรถแถมรถไม่เคยล้างมาแรมปีแสดงว่าเป็นคนสกปรกซกมกมากมายเป็นสันดานแถมแถและอ้างว่าจะบวชให้หลานคือน้องชมพู่เพื่อให้หลานไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีและจะติดตามตัวคนร้ายหาความยุติธรรมมาให้หลานจะไม่ให้ตายฟรีรักหลานมากๆแต่ก็ไม่บวชสักที พอผ่านไปไม่นานมีหมอปลายื่นมือพร้อมทั้งโฉนดที่ดินหาก ดาราชายคนดังโดนข้อหาทั้งที่ไม่ใช่ญาติฝั่งใดเลย ช่วยด้วยความเมตตาเพราะ ดาราชายคนดังไร้ญาติ ช่วงนั้นญาติตายห่ากันหมด แถมมี เอฟ ซี หลั่งไหลมาช่วยเหลือ ปลูกบ้านสร้างบ้าน ให้ดาราชายคนดังด้วยความรักและสงสาร แถมมีพี่อุ๊บนักปั้นมือทอง เดินเข้ามาอีกคน ป้อนงานให้ และยังมีพี่จินตหราเข้ามาแต่งเติมสีสันอีกคน ทุกๆคนเข้ามารวม ยูทูบเบอร์พ่อยกแม่ยก แห่เหินมาบ้าน ดาราชายคนดังไม่ขาดสาย มีแผงลอย ร้านค้าตามมา มี เอฟ ซี ทั้งนอกและต่างประเทศอุ้มชู ชีวิตก็เลยเปลี่ยนไป จากผู้ชายบ้านๆ นั่งก้มหน้าก้มตา ไหว้ผงกผงก กลายมาเป็นพยองเหิมเกิม มั่นอกมั่นใจ วางมาดลอกคราบ ดาราชายคนดังคนเดิมออกหมด วางตัวเป็นพญาวานร นินทาผู้มีพระคุณ ทรยศ หักหลังหลบหลีก ปลีกตัวออกห่าง เพราะคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว ยืนได้แล้ว รวยแล้ว มีเงินมีงาน มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้ว จากคนที่ไร้ญาติขาดมิตร หัวเดียวกระเทียมลีบ ตอนนี้ญาติเยอะชิบหาย หลานสาวโผล่ แถมญาติรวยๆ บ้านหลังเป็นล้านก็มา ผู้คนล้อมหน้าล้อมหลัง จากคนที่ต้องการตัวคนร้าย ตอนนี้เริ่มไม่อยากได้คนร้ายแล้ว เพราะถ้าหากได้ตัวคนร้าย คนก็อาจจะเลิกติดตาม เลยต้องหลบหมอปลาพี่น้ำฟ้าและพยาน เข้ากทม ไปหลบห้องหลานสาว โดยที่ไม่ได้นัดกันไว้เลย แถมมีการวางแผนใหญ่โตมโหฬาร สร้างพระสร้างศาลา สร้างองค์พญานาค แห่กฐินรับเงินบริจาค ทั้งนอกและในประเทศ ด้วยหมอปลาเคยเตือนแล้วอย่าเลย แต่ไม่ฟัง แถมยังคิดสร้างต่อเพราะอาจจะเพราะด้วยเงินดี และได้ชื่อเสียงได้บารมี เราทำได้เงินทองเลยปะปนกันไปหมด อีรุงตุงนาง แถมใช้พื้นที่เป็นลานสร้าง ทางที่ไม่ใช่วัดวาอาราม สรุปคือที่ตำรวจเขาเชิญ ดาราดังและภรรยาดาราดังไปจับเท็จ มีส่วนในเรื่องของความเชื่อและศรัทธา สิ่งลี้ลับ มนต์ดำไสยศาสตร์ด้วย เพราะน้องชมพู่มีคนตัดผมไป ตำรวจไม่ได้นิ่งดูดาย เขาแค่จับตามองพฤติกรรมของคนร้ายเท่านั้น สุดท้าย ดาราดังชายไม่เหลือใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยแล้ว ถ้าหากหวยมาตกที่ดาราดังชาย พวก เอฟ ซี ยูทูบเบอร์พวกคุณช่วยละกันนะ ฮ่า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  แถมยังมีหน้าโทรหาหมอปลายิกยิกยิก แถมขอไปนอนคอนโดหมอปลาอีก คิดเอา ด้านเบอร์ไหนกัน สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจปิดคดีน้องชมพู่ให้ได้ทีเถอะ จะได้จบจบกันไป ลากคอเข้าคุกกันให้ได้ และขอเป็นกำลังใจให้หมอปลาพี่น้ำฟ้า พี่อุ๊บด้วยเช่นกัน จบข่าว